หมอของขวัญเดือดหลังสะพัด แพทยสภาพักใบอนุญาต ลั่นไม่เป็นธรรม จากกรณีมีการแชร์ภาพจาก Facebook Vaccine ซึ่งเผยแพร่หนังสือจากแพทยสภา เรื่องแจ้งมติคณะกรรมการแพทยสภา ให้พักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรม แพทย์หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดร์ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 65 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 65 กรณี 1. มาตรฐานการประกอบวิชาชีพเวชกรรม 2. หลอกลวงให้หลงเข้าใจผิดเพื่อประโยชน์ของตน 3. ไม่คำนึงถึงความสิ้นเปลืองของผู้ป่วย เป็นระยะเวลา 3 เดือนนั้น ล่าสุดหมอของขวัญได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ถึงกรณีดังกล่าวว่า ไม่ได้รับความเป็นธรรม พร้อมชี้แจงว่าได้ทำตามหัตถการทุกอย่างของแพทยสภา พร้อมทั้งระบุว่าไม่เคยโดนเรียกสอบแม้แต่ครั้งเดียว พร้อมโพสต์ภาพไหมเคลือบทอง ซึ่งอ้างว่าได้ซื้อมาจากงานประชุมสามัญประจำปีของแพทยสภา พร้อมกันนั้นได้อ้างอิงไปถึงการไม่เห็นด้วยในจุดยืนประชาธิปไตยของเธอ โพสต์ดังกล่าวระบุว่าเลื่อนดูกันแล้วกันนะคะ ไหมเคลือบทอง ทุกเส้นทุกชิ้นที่ของขวัญคลินิกใช้ ซื้อจากงานประชุมสามัญประจำปีของแพทยสภา ทำหัตถการทุกอย่างตามงานประชุมของแพทยสภา ตามรูปแล้วมันจะผิดแพทยสภาได้อย่างไร ถ้าไม่พอมีคลิปตอนทำจากกล้องในห้องผ่าตัดเลย หมอยังไม่ได้รับจดหมายใดๆเลยนะคะ เห็นตามข่าวซึ่งประหลาดมาก ถ้าเฟกก็ฟ้องสื่อ ถ้าจริงก็ร้องแพทยสภา ฟ้องศาลปกครองค่ะ ไม่เคยเห็นพักใบอนุญาตล่วงหน้าปี 65 โดยไม่เคยเรียกหมอไปสอบใดๆเลยสักครั้งเดียว ทราบค่ะว่าอาจารย์ผู้ใหญ่ในแพทยสภาก็คงไม่เห็นด้วยกับจุดยืนในประชาธิปไตยและการเรียกร้องวัคซีนที่ไม่ใช่ซิโนแวค แต่ถ้ารังแกกันขนาดนี้ ถ้ามันจริงนะคะ หมอจะไลฟ์แถลงข่าวที่หน้าแพทยสภาเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด